ให้คำทำนายดวงชะตาและวาสนาที่แม่นยำอย่างกับตาเห็นจากหมอดูหลายสำนัก ได้ทำนายถึงดวงชะตาและวาสนาของคนที่เกิดในสี่วันนี้ จัดอันดับวันเกิดสี่วันนี้ที่จะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินล้าน เดือนเมษายนนี้คือจุดเปลี่ยนแปลง เมื่อได้เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์สำหรับใครคนใดก็ตามที่เกิดในสี่วันนี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถือว่าเป็นบุญของตัวท่านที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เปิดขุมทรัพย์ให้รวยแล้ว โชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับแบบงงๆ ราวกับมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวท่าน แบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าหากว่าไม่เชื่อห้ามลบหลู่ไปเด็ดขาด คำทำนายต่อไปนี้จะอิงจากไพ่ตำราโบราณ โหราศาสตร์เป็นตำราที่ทั่วโลกให้การยอมรับ และเป็นไพ่ดูดวงที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น และยังได้นำเอาเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีชีวิตที่ดี อย่างยืนยาว ไว้ในท้ายคลิปวิดีโอนี้ รีบเช็คด่วนสำหรับท่านคนใดก็ตามที่เกิดในสี่วันเกิดนี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบุญเก่าจะหนุนนำและจะส่งผลมาเป็นเงินทองโชคลาภลอย และความโชคดีในชีวิตจะเกิดขึ้นดังปาฏิหาริย์ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวและเตรียมใจสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ได้เลย โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับชีวิตถึงคราวจะรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ ชีวิตดีแบบก้าวกระโดดดีแบบทวีคูณ ดวงจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จะกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล เพราะจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่จากการถูกรางวัลที่หนึ่ง เงินล้านจะมากองอยู่ตรงหน้าไม่เชื่อห้ามลบหลู่เป็นเด็ดขาด สวัสดีท่านผู้มีบุญและบารมี ยินดีทุกๆท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาและวาสนาของท่านผู้เกิดในสี่วันเกิดดังต่อไปนี้ ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของตัวท่าน อย่าคิดว่านี่เป็นแค่คำทำนาย แต่ให้คิดว่านี่คือดวง และคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของตัวท่าน และให้ทุกคนนั้นพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ไว้เลยว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งและความร่ำรวย และห้ามพลาดคำทำนายนี้เป็นเด็ดขาด เพราะใน หนึ่งพัน ปีจะมีเพียงครั้งเดียว อิทธิพลจากดวงดาวกำลังจะส่งผลทำให้คนเกิดวันพฤหัส ได้พบเจอกับโอกาสใหม่ๆ ที่จะนำพาให้ชีวิตของท่านนั้นไปสู่ความมั่นคงและมั่งคั่ง และความสุขในอนาคตได้ ในอดีตที่ผ่านมาคนที่เกิดในวันพฤหัสต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลัน ราวกับพายุโหมกระหน่ำ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง การทำงานหรือว่าความสัมพันธ์ส่วนตัว ที่อาจจะมีปัญหาอย่างกระทันหัน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้นำมาซึ่งปัญหา และความผิดหวังครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้ตัวของท่านนั้นรู้สึกเหมือนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกำลังจะพังทลายลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของความรัก คนที่เกิดในวันพฤหัสอาจได้เผชิญกับการเลิกลา หรือการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์แบบกระทันหัน เนื่องจากเจ้าชะตานั้นให้ความสำคัญกับเหตุผลจนมากเกินไป จนได้ละเลยความรู้สึกของคนรอบข้าง ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองที่สูง เจ้าชะตาจึงเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงอย่างตรงไปตรงมา หรืออาจจะต่อต้านกับการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยเหตุและผล และความคิดของตัวเอง เมื่อในอดีตชาติเจ้าชะตาอาจจะมีความฝันและความหวังที่สูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความสำเร็จ เนื่องจากดาวพฤหัสนั้นหนุน จึงทำให้ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้นเปลี่ยน ได้รับโอกาสใหม่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุน คอยหยิบยื่นโอกาสที่ดีและงานที่ใหญ่โต มีโอกาสจะได้ขยับขยายหน้าที่การงาน ไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หากได้ทำธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย นั่นก็เพราะว่าตัวของคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนี้ ในตำราโหราศาสตร์โบราณยังได้บันทึกเอาไว้อีกว่า ตัวของท่านนั้นคือองค์เทพ องค์เทวดาที่มีความเบื่อหน่าย กับชีวิตที่สุขสบายบนสวรรค์ชั้นฟ้า อยากจะลงมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในโลกของมนุษย์ จึงทำให้ตัวของท่านนั้น จะมีบุญมีวาสนาสูง มีบุญญาธิการอันมากมายเหลือล้น ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกอับได้ไม่นาน ชีวิตในวัยกลางคนจะมากมายไปด้วยทรัพย์สินและเงินทองอย่างมหาศาล สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น จะมีโชคใหญ่เข้ามาจากการถูกหวยรวยเบอร์ จากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ตัวของท่านนั้นจะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้าน อยากได้เงินเงินต้องมา อยากได้ทองทองต้องได้ ชีวิตจะสุขสบายในวัยกลางคนอย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ตัวของท่านนั้นก็จะมีบุญและวาสนาอันสูงส่ง ชีวิตจะเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือ จะเปลี่ยนจากดวงร้ายกลับกลายมาเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี กลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน จะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือนอย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนั้น สามารถต่อยอดบุญต่อยอดเงินและทอง ต่อยอดบุญต่อยอดวาสนาต่อบุญเก่า และเพื่อเป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทอง เปิดประตูยอมรับเอาความโชคดี ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับไฟ ด้วยการบริจาคค่าไฟให้แก่วัดวาอาราม หรือการถวายเทียนและหลอดไฟ จะช่วยให้ชีวิตของท่านนั้นได้พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง การงานและการเงินประสบแต่ความสำเร็จ ปราศจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ชีวิตดีไม่มีติดขัดแบบนี้ไปยืนยาว วาสนาสูงเสียเหลือเกินสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธมีดวงชะตาและวาสนา อันสูงส่งมีบุญญาธิการสูง ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายสำหรับคนที่เกิดในวันพุธมีดวงชะตาและวาสนา มากมายโดยทรัพย์สินและเงินทองอันมากมายอย่างมหาศาลสำหรับคนที่เกิดในวันพุธมีความสามารถในการสื่อสาร สร้างพูดสร้างเจรจา พูดจาสะสานคล่องแคล่ว เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณ สามารถปรับตัวกับทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนี้ในอดีตชาตินั้นเป็นคนที่มีบุญและวาสนา เป็นลูกเทพลูกเทวดา เป็นคนที่มีความสลาดและหลักแหลม เป็นคนที่มองคนค่อนข้างจะขาด จึงทำให้รู้ว่าจะเจรจา และวางตัวกับอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี ดวงชะตาและวาสนาของคนที่เกิดในวันพุธนั้น มีบุญญาธิการสูง มีบุญเก่าคอยหนุนนำ โชคชะตาฟ้าลิขิตทำให้ชีวิตพบเจอแต่ความโชคดีเข้าหา สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนี้ มักจะได้โชคจากความฝัน มีดวงที่จะถูกหวยรวยเงินล้านในหลายครั้ง เรียกได้ว่าเป็นคนดวงเฮงและดวงปังเอามากๆ ในบรรดาวันเกิดอื่นๆเลยก็ว่าได้ เหตุผลก็คือคนที่เกิดในวันพุธนี้จะร่ำรวย อย่างมหาศาลนั่นก็คือ ในดวงการงานจะโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนี้ จะมีโอกาสได้รับการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือจะได้รับโปรเจกต์ที่สำคัญที่จะสามารถสร้างผลงานที่ดี และโดดเด่นในอนาคตได้ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในสายงานการสื่อสาร เทคโนโลยีและการตลาด และจะได้รับโชคลาภลอยจากการเจรจา ด้วยทักษะการพูดและการโน้มน้าวใจคน สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนั้นยังจะสามารถทำผลงานในด้านธุรกิจ หรือจะได้รับข้อเสนอดีๆ ที่จะนำพาให้เงินหลั่งไหลเข้ามา อย่างมากมายมหาศาล ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่าง การลงทุนจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้ เป็นเดือนที่เหมาะกับการลงทุนสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ โดยเฉพาะ การลงทุนในตลาดหุ้นอสังหา หรือธุรกิจออนไลน์ที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล สำหรับคนที่เกิดในวันพุธสามารถสร้างฐานะตัวเองให้ร่ำรวยและเป็นเศรษฐีได้ เพราะในตำราโหราศาสตร์โบราณยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่เกิดในวันพุธนี้มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินเงินทองทองที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด และจะได้รับการสนับสนุนและความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัว จากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเพื่อนร่วมงานที่จะคอยช่วยเหลือและสนับสนุนให้ตัวของท่านนั้นประสบความสำเร็จได้ง่าย สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนั้นสามารถก้าวหน้าในอาชีพการงาน และสามารถสร้างอาชีพและฐานะให้ร่ำรวยเร็วมากกว่าคนอื่นๆ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนั้นมีดวงชะตามหาเทพที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เพราะเป็นคนมีบุญญาธิการสูง นั่นก็เพราะว่าหมอดูหลายสำนักในสมัยโบราณที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือ ได้เห็นนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็นว่า ในครั้งหนึ่งตัวของท่านนั้นเป็นเหล่าเทพเหล่าเทวดา ที่มีความเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เป็นอยู่ ก็เลยอยากมาหาประสบการณ์ในโลกมนุษย์ เพราะว่าตัวของท่านนั้นเป็นคนมีบุญญาธิการสูง ถึงแม้จะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่เมื่อถึงวัยกลางคน ชีวิตของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จ มีเงินและทองอันมากมายมหาศาล มีวาสนาแห่งความโชคดีมากกว่าคนอื่น มีสิทธิ์จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอย่างแน่นอน ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดี สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนี้ ชีวิตจะเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกอับได้ไม่นาน โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ หากว่าตัวของท่านผู้ที่เกิดในวันพุธนั้นได้ทำบุญ กับคนแก่คนชรา ยิ่งจะเพิ่มบุญวาสนาและบารมีของตัวท่านนั้นให้มากมายอย่างมหาศาล แข่งเรือแข่งพายนั้นแข่งกันได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนานั้นแข่งกันไม่ได้ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร เตรียมตัวพบกับเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาตัวเองนำไปสู่ความสำเร็จ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร เป็นคนที่มีสติปัญญาและไหวพริบที่เป็นเลิศ การเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ตัวของท่านนั้นมีองค์ศักดิ์สิทธิ์คอยประจำตัวอยู่ จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารมีแนวโน้มได้รับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ ในการงาน โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับราชการ รวมไปถึงธุรกิจส่วนตัวที่มีแนวโน้มที่จะเติบโตและเติบใหญ่อย่างมหาศาล สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนี้มีความเฉลียวฉลาด มีความหลักแหลม เป็นคนที่มีพลังและแรงผลักดัน ให้ตัวเองขึ้นไปสู่ความสำเร็จอย่างสูงสุด สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร เป็นคนที่สามารถวางแผนรายใช้จ่ายในเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดี จึงสามารถสร้างความมั่นคงและร่ำรวยได้ และคนที่เกิดในวันอังคารนี้ยังมีประสิทธิภาพ และการปรับตัวที่จะก้าวผ่านทุกอุปสรรค ที่จะเข้ามาด้วยไหวพริบปฏิภาณที่เป็นเลิศ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารดวงชะตาและวาสนาของตัวท่านนั้น มากด้วยทรัพย์สินและเงินทองอันมากมายอย่างมหาศาล เพราะว่าตัวของท่านนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพและเทวดาคอยปกปักรักษาและให้โชค จะมีสิทธิ์ถูกหวยรวยเบอร์ จะมีสิทธิ์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จากคนที่เคยขัดสนเรื่องเงินเงินทองทอง ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน เพราะตัวของท่านนั้นมีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินเงินทองทองที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เป็นคนมีบุญญาธิการสูง และได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดี สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนี้ เป็นดวงแห่งการลงมือทำเป็นคนที่มีความขยันและหมั่นเพียร งานหนักเอางานเบาสู้ ชีวิตในบั้นปลายของคนที่เกิดในวันอังคารจะมากด้วยทรัพย์สินและเงินทองอันมากมายมหาศาล มีครอบครัวที่อบอุ่น เนื่องจากคนที่เกิดในวันอังคารนั้น เป็นคนที่รักในการทำบุญสุนทาน จึงส่งผลทำให้ตัวของคนที่เกิดในวันอังคารนั้น พบเจอแต่เรื่องดีๆ มีแต่ความสุขและความเจริญ มีแต่ความก้าวหน้า ในอาชีพและการงาน ครอบครัวนั้นมีแต่ความรักใคร่กลมเกลียว สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร ถ้าได้ทำบุญต่อยอดดวงชะตา ต่อยอดบุญเก่า ต่อยอดเงิน ต่อยอดทอง ด้วยการทำโรงทานเกี่ยวกับน้ำ จะทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารมีความเย็นสบาย มีความเงียบสงบ ปราศจากความวุ่นวายและอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง จะมีเงินและทองหลั่งไหลเข้ามา เปรียบเหมือนแม่น้ำที่กว้างใหญ่มหาศาล ไหลเข้ามาโดยไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น ชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารนั้นจะมากมายด้วยสมบัติ และเงินและทองอย่างมหาศาล โดยไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น บุญวาสนาสูง บุญบารมีมากเหลือล้น สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ ถือว่าเป็นวันแห่งความโชคดีและโอกาสทอง สำหรับหลายๆคนโดยเฉพาะ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นี้มีเสน่ห์และความสามารถ ในการทำงานมีความคิดที่สร้างสรรค์สูง สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ตัวของท่านนั้นเป็นคนมีบุญญาธิการสูง มากด้วยทรัพย์สินและเงินทองอย่างมหาศาล สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นี้ มักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้าง มักจะมีโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่จะสามารถนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ สำหรับในเดือนนี้ถึงเวลาที่ดวงชะตาของท่าน ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ มาถึงจุดเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ดวงชะตาชีวิต ดวงแห่งขุมทรัพย์เปิดแล้ว ประตูเงินประตูทองเปิด เงินจะไหลนองทองจะไหลมา ไหลเข้ามาอย่างมหาศาล ประตูได้เปิดเอาความโชคดีเข้ามาหา โอกาสดีๆ จะวิ่งเข้าชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าการเงิน คนที่เกิดในวันจันทร์นี้ก็มีความโดดเด่นอยู่เสมอ ยิ่งได้รับการสนับสนุนจากดวงดาว ส่งเสริมในเรื่องการงานและการเงิน และเรื่องโชคลาภ ทำให้มีโอกาสสามารถสร้างรายได้จากความสามารถส่วนตัว จึงไม่แปลกใจเพราะคนที่เกิดในวันจันทร์นี้ เป็นคนที่มีบุญญาธิการสูง เมื่อหมอดูหลายสำนักได้เปิดตำราโหราศาสตร์โบราณและได้ทำนายทายทัก เกี่ยวกับคนที่เกิดในวันจันทร์เอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะมีโชคใหญ่เข้ามาในหลายครั้ง จะมีสิทธิ์ถูกหวยรวยเงินล้าน จะมีสิทธิ์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้าน สามารถนำเงินที่ได้ไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ตนเองและคนในครอบครัว และยังสามารถนำเงินที่ได้นี้ ไปซื้อบ้านหลังใหญ่ซื้อรถคันใหม่ที่สวยหรู สามารถลืมตาอ้าปากและมีหน้ามีตาในสังคมได้ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นี้ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและให้โชค ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะประกอบอาชีพใด ก็จะประสบความสำเร็จหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่าง ดวงจะดียิ่งดีแบบทวีคูณเลยทีเดียว สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นี้ ถึงเวลาจุดเปลี่ยนของชีวิต จะเปลี่ยนจากดวงร้ายๆกลับกลายมาเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี กลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีดวงดีแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะจะมีบุญเก่าเข้ามาหนุนทำให้ชีวิตของท่านนั้น เปลี่ยนไปจากเรื่องเงินเงินทองทองที่เคยขัดสนและฝืดเคือง ก็จะกลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐี มีเงินและทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาล และเพื่อเป็นการต่อยอดบุญเก่าต่อบุญต่อบารมีทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีเงินและทองหลั่งไหลเข้ามาแบบนี้ไปยืนยาว ให้คนที่เกิดในวันจันทร์นั้นปล่อยปลาไหลเก้าตัว จะทำให้การเงินและการงานมีแต่ความลื่นไหล เงินไหลนองทองไหลมาโดยไม่ขาดสายแบบนี้ไปยืนยาว เมื่อท่านฟังมาถึงจุดนี้แล้วหลายคนอาจจะสงสัยอยู่ในใจตัวเองว่า ทำอย่างไรดวงก็ยังไม่ดี ทำอย่างไรดวงก็ยังไม่เด่น ชีวิตในปัจจุบันก็ยังมีความทุกข์ยากลำบาก มีแต่ความเหน็ดเหนื่อยไม่มีความสุขสบาย ทั้งกายและใจ ชีวิตยังมีแต่ความติดขัด ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เกิน ทั้งๆที่หลายคนก็เกิดวันเดียวกัน แต่ในตำรายังได้บันทึกและกล่าวเอาไว้อีกว่า ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ และร่ำรวย เมื่อถึงวัยกลางคน ดังนั้นแม่หมอจะได้นำเอาเคล็ดลับ ที่จะทำให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยและเป็นเศรษฐี ภายในข้ามคืน มาให้เพื่อเป็นอานิสงส์ผลบุญ และให้ตัวของท่านนั้นจงแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้ได้อานิสงส์ผลบุญกลับคืนมาหาตัวของท่านร้อยเท่าพันทวี อย่างเช่นเดียวกัน สำหรับสองเคล็ดลับต่อไปนี้ เป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทอง เป็นการเบิกอบุญเก่าออกมาหนุน ให้ชีวิตของท่านในตอนนี้ จะไม่ขัดสนเรื่องการเงินอีกต่อไป เพื่อจะทำให้ชีวิตของตัวท่านนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน เคล็ดลับที่ตัวของท่านเองอาจจะไม่เคยรับรู้มาก่อน เมื่อได้รับรู้ถึงสองเคล็ดลับต่อไปนี้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยอย่างทันตาเห็น และชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ดีแบบทวีคูณ เมื่อตัวของท่านนั้นได้ทำตามสองเคล็ดลับดังต่อไปนี้ ชีวิตของท่านเมื่อทำอะไรลงไปแล้ว ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมา ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะประกอบอาชีพใด จะเป็นพ่อค้าแม่ขาย จะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้ชีวิตของตัวท่านนั้นสามารถลืมตาอ้าปาก และมีหน้ามีตาในสังคมได้อีกต่อไป ให้ความจนและความลำบากทั้งหลายทั้งปวงจงหายไป ความร่ำรวยอันมหาศาลเข้ามาแทนที่ ถ้าหากว่าตัวของท่านพร้อมแล้วไปเริ่มเคล็ดลับข้อที่หนึ่งได้เลย สำหรับเคล็ดลับข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ การตอบแทนบุญคุณบิดามารดา พ่อหรือแม่ ผู้มีพระคุณที่คอยฉุดดึงให้ชีวิตของเรา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองผู้สนับสนุน และคอยค้ำจูน คอยช่วยเหลือตอนที่เราตกอับ สำหรับเคล็ดลับในข้อนี้ จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะประกอบอาชีพใด ก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด พบเจอแต่สิ่งดีๆ จะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง พบเจอแต่ความสำเร็จและปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ชนิดที่ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เลยก็ว่าได้ และสำหรับเคล็ดลับข้อที่สองนั้นก็คือ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นได้ทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้ตัวของท่านนั้นน้อมจิตอธิษฐาน แล้วกล่าวคำว่า ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาในวันนี้ ให้ไปถึงบุคคลที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน ไม่ว่าจะอยู่ในภพชาติไหน ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินเอาไว้ ทั้งรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ขอให้หยุดจากการจองเวรจองกรรมต่อกันและกัน สำหรับเคล็ดลับในข้อที่สองนี้ จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง หยุดจองเวรจองกรรมให้ชีวิตของท่านนั้น ได้หลุดพ้นจากกรรมเก่า ทำให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ที่คอยฉุดดึงให้ชีวิตของท่าน ไม่มีความเจริญรุ่งเรือง ให้ปลดปล่อย ให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ตราบนานเท่านาน โดยไม่มีสิ่งติดขัดใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าหากใครคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบ แล้วพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับสิ่งที่ตัวของท่านนั้นปรารถนามานาน อยากจะให้เป็นจริงเพื่อเป็นการสร้างปาฏิหาริย์ให้แก่ตัวของท่าน แล้วชีวิตของตัวท่านนั้นจะสมหวังดังปรารถนาทุกประการอย่างแน่นอน และเพื่อเป็นการเพิ่มทวีความปรารถนา และเพื่อเป็นการสนับสนุนให้คำทำนายนี้เป็นจริงและศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น จงกดแชร์คลิปนี้ออกไป ไม่เชื่อห้ามลบหลู่เป็นเด็ดขาดตัวของท่านเท่านั้น ที่จะสมหวังดังปรารถนา แม่หมอเองจะขออธิษฐานให้ทุกๆท่านนั้น ที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นตราบนานเท่านาน